ฮาเลลูยา
ขอบคุณพระเจ้า
พบกันอีกครั้งหนึ่งในรอบบ่าย
Uh, miss
เมื่อเช้าไปเยี่ยมเยือนคริสตจักรของ pastor
in a uh, visit for in this morning,
เธอเทศนาบางอย่าง
uh, in the preaching something,
แล้วก็ ทำให้ผมเห็นว่าพระวิญญาณเคลื่อนและนำจริงๆ
also Holy Spirit guide for him
หัวข้อเดียวกัน แต่เป็นคนละบริบท
uh, in the same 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 in the uh, preaching.
นั่น คือ การที่เราเองคริสเตียนเผชิญความทุกข์ยาก
Christ, uh, Christian have in the uh, difficult
อาจารย์เปาโลถูกจองจำคุก
solution. Uh, Paul have in the
แต่ท่านเองก็ยังนมัสการพระเจ้า
Paul uh, in the worship God and prayer of God
ยังอธิษฐานกับ พระเจ้า แม้ อยู่ในความทุกข์ยาก
have in the uh, hardship and uh, difficult
ลำบาก ความทุกข์ยาก ไม่ได้เกิดจากการที่ท่านทำผิดบาปอะไร
solution. Uh, happiness in the uh,
แต่เกิดจากการที่ท่านเองประกาศพระนามของพระเยซู คริสต์
happiness in the Paul
ประกาศข่าว
gospel for in the God.
ประเสริฐ จึงทำให้ท่านถูกจองจำและทุกข์ยาก
Amen.
แต่ในความทุกข์ยากนั้นเอง
But for in the hardship,
เปาโลยังเลือกที่จะอธิษฐาน
Paul Paul should in the uh, prayer,
และนมัสการกับพระองค์
in the worship God,
จนคุกสั่นสะเทือน
in the uh, store, in the
โซ่ ตวนจองจำถูก
bed to
พังทลาย ลง
bed to change in the bed to
นั่นแหละคือความหมายของการที่อธิษฐานและนมัสการกับ พระเจ้า
mean for in the worship God.
นั่นแหละแสดงให้เห็นถึงความเชื่อ
Uh,
ของอาจารย์เปาโลที่มีต่อพระเจ้า
Paul, Paul faith of God.
วันนี้
Today,
เรากลับมามองชีวิตของเรา
look for in the, your life.
ว่าเราคิดอย่างไรกับพระเจ้าเมื่อเราเผชิญความทุกข์ยาก
We think, we think have in the uh, difficult solution.
เมื่อเราเผชิญกับความยากลำบากแสน สาหัส
When, when you have in the hardship,
เราเลือกที่จะตอบสนองกับความเชื่อในพระเจ้ายังไง
you uh, you try in the uh, response of God.
นั่นแสดงให้เห็นว่านั่นแหละคือความเชื่อที่แท้จริง
That in the faith.
แม้ความทุกข์ยากลำบาก
Uh, have in the solution difficult.
เราก็ยังอธิษฐานและนมัสการกับพระเจ้าอยู่
We uh, worship and prayer of God.
นั่นแหละคือความเชื่อที่แท้จริง ไม่ใช่เรา
To, to in the faith.
อธิษฐานหรือนมัสการกับพระเจ้าเมื่อเรามีความสุข
When, when you happy, you worship God in the
เมื่อเรา ได้รับสิ่ง ที่ ตอบสนองการอวยพร
when in response, in the blessing, in the very
ความ มั่งคั่ง หรือความสะดวกสบายต่างๆเราจึงจะอธิษฐานหรือนมัสการกับพระองค์
in the convenience, we prayer and worship God.
ไม่สิ่งนี้
No.
ไม่ได้ความเชื่อ เป็นสิ่งที่ดีที่เรานมัสการหรืออธิษฐานในเวลาที่เรา
Good,
มีความสุข
good, have in the happy, uh, we happy in the worship God, in the response God, in the usually.
มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ตอบ สนองอยู่ แล้ว มันเป็นเรื่อง ปกติ แต่ใครที่จะลงลึกกับพระเจ้าและไปไกลกับ พระเจ้า
Who have in the worship, deep call in the Jesus,
มันคือการ ที่ เผชิญกับความทุกข์ยากลำบากนั่นแหละ
in the face to face, in the difficult,
แล้วเขายังนมัสการและอธิษฐานอยู่หรือเปล่า
in the prayer, in the worship God.
นั่นคือการที่เราเป็นความเชื่อที่เติบโตขึ้นอีกระดับหนึ่ง
Uh, glory in the by faith to
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมแบ่งปันเรื่องสาวกสามคน
last week
พระเยซู
in the disciple
นำขึ้นไปบนภูเขา
he
แล้วพระองค์สำแดงพระสิริของ
have in the mountain.
พระองค์
Oh, uh, Jesus uh, show disciple
ให้เห็น พระสิริของพระองค์
in the glory, show glory.
ทำจิต ให้เขาได้รู้ว่าพระเจ้าทรงเรียกเขาเพื่อให้สูงขึ้นในความเชื่ออีกระดับหนึ่ง
Uh, Jesus one calling people,
การเจิมเป็นมาจากพระเจ้าโดยตรง
anointing
พระบิดา
direct in the God.
ตรัสกับเขาโดยตรงบนภูเขานั้น
Father said in the mountain,
และเขาก็เติบโตขึ้นมีความเชื่อ
in the God, glory,
ในพระเจ้ามากขึ้นผ่านทางพระ เยซู
go have in the faith.
วันนี้ชีวิตของเราเหมือนกัน
Today in the
เราเติบโตขึ้นได้ด้วยการเจิมเช่นกัน
uh, uh, we have in the anointing.
การเจิมที่ว่านี้คือการเจิมผ่านความทุกข์ยาก
Anointing have in the uh, difficult solution.
นี่คือการเจิมอย่างแท้จริง
Uh, to
เราจะผ่านพ้น
to anointing in the two
และไปสู่พระสิริหนึ่งพระสิริหนึ่งได้
glory to glory.
ผ่านความทุกข์ยาก นั่นเอง
Pass in the uh, hardship,
ผ่านความทุกข์ใจ
pass in the
ผ่านปัญหาผ่านอุปสรรค
in the problem, in the uh,
นั่นแหละคือทำให้เราเติบโตขึ้น
have in the goal
สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากพระวจนะที่ผมจะหยิบยกมาวันนี้อยู่ในฮาบากุ
goal. Uh, he
ซึ่งต่อเนื่องกับสัปดาห์ก่อนนู้น
he he want in the uh, talk this in the Habakkuk.
บทที่สาม
Habakkuk.
ข้อสิบ หก
He want share the word Habakkuk
อ่า
chapter
บทที่ สาม
uh, chapter three verse
ข้อสิบหก
uh, sixteen to
ผมจะอ่านเวอร์ชันภาษาไทยเดวิดอ่าเวอร์ชันอังกฤษอังกฤษอังกฤษเวอร์ชันวันอ่า
nineteen. You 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 read English version.
คนหนึ่ง อ่าข้อเดียว ข้าพเจ้าได้ยินและท้องของข้าพเจ้าก็สั่นเทาพอได้ยินเสียงริมฝีปากของข้าพเจ้าก็สั่นกระดูกของข้าพเจ้าก็ผุพังข้าพเจ้าก็สั่นเทาอยู่ในที่ของข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าจะคอยวันแห่งความยากลำบากอย่างเงียบๆคือวันที่จะมาถึงประชาชนที่บุกรุกพวกเรา
You read the Bible, uh, Habakkuk chapter three, verse sixteen.
One word.
sixteen.
Chapter three,
Chapter three,
Yes, chapter three.
sixteen.
verse sixteen.
Yes, verse sixteen.
Yes, Habakkuk.
Habakkuk three verse sixteen says, I heard and my heart pounded. My lips quiv- quivered at the sound. Decay crept into my bones and my legs trembled. Habakkuk three sixteen.
เอเมน
Yes, amen.
เอเมน ขอบคุณพระเจ้า
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
เราจะเห็นว่าฮาบากุเอง
Habakkuk.
เขามีความวิตกและหวาดกลัว
He he uh, he fear.
Yet I ah,
พี่พี่น้อง
I'm not finished. Yet I will wait patiently for the day of calamity to come.
Sixteen, one, one, one verse.
Oh,
Sixteen, yes,
One verse.
one verse.
Ah, okay.
yes,
อ๋อวันเวิร์ดนะ ก็อ่านบทที่สามข้อสิบหกโอเค
yes, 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 yeah.
<laughs> thank you นั่นแหละคือสิ่งที่ฮาบากุพูดออกมาในพระคำข้อนี้คือ
Habakkuk said in the verse of God,
การที่เขาหวาดกลัว
uh, Habakkuk fear.
พี่พี่น้องเคยรู้สึกว่าจิตตกไหม
Uh, we have in the fear,
คือหัวใจมันตกไปอยู่ตาตุ่ม อะ
in the uh, heart in the down,
สำนวนไทย สำนวนไทย
drop, drop, heart, heart, drop.
หัวใจ ตกไปอยู่ตาตุ่มคือพื้น
For down.
มันแสดงให้เห็นคือคือเขาตระหนกและหวาดกลัวมาก
Habakkuk fear
ท้องของเขาเนี่ยถึงกับสั่น เทา
in the uh, stomach,
กระดูกของเขาเหมือนกับจะผุพัง ลง
in the bone, in the broken.
มันเป็นความกลัว กลัวในที่นี้เขาเขากลัวความทุกข์ยากลำบาก
Habakkuk faith. Habakkuk fear.
กลัวกลัวการที่เอาภาคชีวิตของเขาไป
Habakkuk
กลัวประชากรของพระเจ้าที่จะตกเป็นทาสของบาบิโลน
fear. Mm.
ที่จะมายึดครองอ่าเขาเพื่อให้เป็นเฉลย พระเจ้าตรัสกับเขาแม้ยังไม่ได้เกิด
Habakkuk.
ขึ้นและมันกำลังจะเกิด
God said for in the Habakkuk, in the what happened,
ขึ้นเขาได้ยินสิ่งที่พระเจ้าตรัส
uh, Habakkuk here God,
แล้วเขาก็เกิดความหวาดกลัว
uh, Habakkuk fear.
ฮาบากุอยู่ในสถานะที่ความเป็นความตายเท่ากัน
Habakkuk.
เขาจะไปเป็นเฉลย หรือจะเป็นนักโทษ หรือจะไปเป็นอะไรที่ไม่ใช่ต่างที่ต่างถิ่นเมืองขึ้นของเขาแล้วอ่ะเขาจะเขาจะไม่แม้แต่รักษาชีวิตของตัวเองไว้ได้
อืม อืม
ตกเป็นเมืองขึ้น ถ้าผิดต่อกฎหมายเขาถ้าอะไรเขาต้องประหารฆ่าทิ้งตายอย่างเดียว นั่นคือความหมายฮาบากุที่กลัว แล้วเขาก็เป็นห่วงประชาชนของเขาเองว่า
Habakkuk worry in the people.
ทำไมพระเจ้าให้เกิดเหตุการณ์นี้
Why? What happened, God?
สถานการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น
In the solution,
เขาระบายกับพระเจ้า
uh, Habakkuk said,
เขาแสดงความรู้สึกออกมา
speak with God.
โดยที่เขาไม่เฟก
The, uh, Habakkuk not fake,
โดยที่เขา ไม่เก็บความรู้สึกบอกว่า
no keep in the feeling,
แม้สถานการณ์ที่เลวร้ายแต่เขายังยินดีอยู่
in the uh,
ไม่ ฮาบากุพูดออกมาจากความที่เขากลัว
Habakkuk speak uh, with fear of God.
ที่นี่คนของพระเจ้า
Habakkuk,
เราก็เหมือนปุถุชนธรรมดาคนหนึ่ง
uh,
เรามีความกลัวถูกไหม ครับ
we have in the Habakkuk,
เรามีสิ่งที่ต้องวิตกกังวล
we fear, uh,
ในการใช้ชีวิต
we worry in the
ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นการงาน
in the financial, in the work,
ครอบครัว
uh, relationship,
การ
family,
กินอยู่จะเป็นยังไง
uh, in the uh, financial.
แต่ผมเห็นพี่น้องที่มาที่นี่
I see,
เขาต่างถิ่น
I see, I see you in the
ต่างประเทศเพื่อมาประกาศข่าวประเสริฐที่
uh, different, different for in the Thailand.
นี่ แสดง ว่าความที่เขาโตอีกระดับหนึ่งคือก้าวพ้นความกลัวนั่นเนี่ย
Come here in Thailand. We go
คือเขาถูกยกขึ้นให้สูงขึ้นจากพระสิริถึงพระสิริ
glory to glory.
ผมเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นเป็นความเชื่อ และมันเป็นจริงอยู่ในชีวิตของพี่น้อง
I I see, I see for in the
เราเห็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตของแต่ละคนในความเชื่อ
belief.
ใครที่บอกว่าเชื่อพระเจ้า แล้วก็ไม่ได้ทำในตามสิ่งที่เชื่อผมผมไม่ได้ให้เครดิต แต่คนที่เชื่อในพระเจ้าแม้ไม่เห็นอะไรเลย แม้ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงความทุกข์ยากจะเป็นยังไงแต่เขาก็ยังเดินติดตามข้ามน้ำข้ามทะเลมายังประเทศไทย เพื่อมาเกิดประกาศข่าวประเสริฐ
Amen. Hallelujah.
นั่นคือความเชื่อ นั่นผมเห็นเลยว่า
Amen.
เขาไม่ได้บอกว่าเชื่อมโน
Many people walk by faith and
อ่านแก่ พระคำ แล้วก็เก็บตัวอยู่ในบ้านอยู่ในคริสตจักรที่ปลอดภัย
some people in the read Bible in the peace,
แต่เขามา เผชิญความทุกข์ยาก ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเขา
and some people in the missionary, what happened
แต่เขาตัดสินใจที่ จะเชื่อฟังพระเจ้าและเดินติดตามพระองค์
uh, in the desire obey God's calling.
ผมเห็นฮาบากุเผชิญอย่างนี้
I see Habakkuk.
อยู่ในสถานการณ์ที่ทุกข์ยากแต่เขาเลือกที่จะเชื่อฟังพระเจ้าเลือกที่จะเชื่อใน พระสัญญา
Habakkuk choose in the
ของพระองค์ ว่าพระองค์จะทำตามพระสัญญาของพระองค์เป็นแน่เขาเพราะว่าเขาเห็นพระลักษณะของพระองค์เขาเป็นผู้เผยแสดงว่าผู้เผยทำไมครับต้องติดสนิทกับพระเจ้าถูกไหม
promise of God. Habakkuk, Habakkuk have in the prophet.
ต้องติดสนิทกับพระเจ้าจึงได้ยินเสียง พระเจ้า
Seek, seek of God and hear voice.
แสดงว่าฮาบากุรู้พระลักษณะพระเจ้า
Habakkuk no uh, acting.
ใช่เขาจึงมีความเชื่อ
Habakkuk
แล้วฮาบากุ
faith for God.
รู้จักคุณพระลักษณะความดีของพระเจ้าคือความดีงามงดงามของพระเจ้า
Habakkuk know everything and goodness of God.
และฮาบากุก็รู้จักคุณลักษณะอย่างหนึ่งของพระเจ้านี่คือความสัตย์ซื่อ
Habakkuk uh, know in the faithful of God.
ของพระเจ้าที่มีในชีวิตของเขาและฮาบากุก็มีความเชื่อ ในพระสัญญาของพระเจ้า
Habakkuk uh, believe in the uh, promise of God.
แสดงว่าฮาบากุ ติดสนิทกับพระเจ้ามาก
Uh,
ได้ยินเสียง
Habakkuk
รู้จักพระ ลักษณะของพระเจ้ารู้จักหัวใจของพระบิดาว่า
seek for in the God. No heart God, no
พระเจ้าจะทรงทำกิจของ พระองค์แน่
goodness of God in the God.
แม้เขาอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก
Have in the uh,
เป็นเชลย
difficult solution.
จะถูกจำคุกหรือจะถูกประหารเอาชีวิตตัวเองยังไม่รอดแต่เขามีความเชื่อ แต่แสดงแสดงให้เห็นว่าฮาบากุรู้จักพระลักษณะของพระเจ้าเป็นอย่างดี
Amen. Habakkuk know everything of God.
นั่นคือจึงทำให้เขาได้ยินเสียงพระเจ้าแตกต่างจากประชากร
Habakkuk hear for voice of God, different in the people.
ทั่วไป ที่นี่ ท่านถูกเรียกเป็นปุโรหิต
Here we calling in the
ท่าน รู้ตัวไหม
uh, prophet.
ท่านถูกเลือกเป็นปุโรหิตเพราะอะไรเพราะท่านได้ยินเสียงของพระเจ้า
We hear voice God.
ประชากรอื่นได้แต่ติดตามเดินดำเนินชีวิตตามยถากรรม
Other people, other people
ตาม โลกนี้
have in the walk in the world.
แต่เขาไม่เคยฟังเสียงพระเจ้า
Uh, no,
เขาไม่รู้จักพระลักษณะของพระเจ้าเลยเขาไม่รู้จักความสัตย์ซื่อของพระเจ้าคุณงามความดีของพระเจ้าพระสัญญาของพระเจ้าเขาไม่รู้จักเลย
no he, no God anything.
แต่ฮาบากุสนิทกับพระเจ้าและรู้จักพระลักษณะของพระเจ้าเป็นอย่างดีเขาจึงมี
Habakkuk see and character of God.
ความเชื่อมั่น แม้เผชิญความทุกข์ยาก
Habakkuk
ลำบาก
by faith of God. So in have in the difficult
เราจะเห็นว่าฮาบากุเขียนต่อมาในบทที่สามข้อเดิมสิบเจ็ดถึงสิบแปด
solution. Habakkuk, Habakkuk said in the
ฮาบากุ chapter three
chapter three, verse uh, seventeen to nineteen,
สิบเจ็ดถึงสิบแปด อ่า
eighteen, sorry.
อ่า
Habakkuk chapter three.
ยาด้ามานี่ลูก
Yeah.
<laughs> ใช้ใช้ใช้ลูกอ่า you say อ่า Thailand Thai Thai language Thai language อ่า
Habakkuk.
Wait, wait, Habakkuk chapter three.
เนี่ยเนี่ยสองข้อเนี่ยสิบเจ็ดถึง
Habakkuk, Habakkuk.
Yeah, yeah, chapter three,
สิบแปด อ่า
No, no, Habakkuk.
verse. Yeah,
อ่าหนูอ่าน
Habakkuk.
yeah, yeah.
แม้ต้นมะเดื่อไม่มีดอกบาน หรือเถาองุ่นไม่มีผล ผลมะกอกก็ขาดไปทุ่งนามิผลิตอาหารไม่ได้มิได้ผลิตอาหาร
Yes, okay. Seventeen. No, hang เหรอ
อืม
แม้ฝูงแกะขาดออกไปจากคอก
อืม
และไม่มีฝูงวัวในโรง ถึงกระนั้นข้าพเจ้าจะร่าเริงในพระยาเวห์ ข้าพเจ้าจะเปรมปรีดิ์ในพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพเจ้า
อาเมน
Verse
No.
เดวิด English language
Habakkuk อ่ะนี่นี่
seventeen.
อ่า seventeen
seventeen.
Though the fig tree may not blossom, nor fruit be on the vines, though the labor of the olive may fail, and the yields
ช้าช้า
and the fields yield no food, though the flock may be cut off from the old, and there be no and there be no herd in the stalls. Yet I will rejoice in the Lord. I will joy in the God of my salvation. The Lord God is my strength. He will make my feet like deer's feet. He will make me walk on my high heels.
เอเมน
Amen.
You understand?
Amen.
Yeah.
Amen.
Yes.
ฮาบากุมีมุมมองในการที่เห็นไหมเขารู้จักพระลักษณะพระเจ้าเป็นอย่างดี
Habakkuk know
ใช่
เขาวางใจพระเจ้า
character and
แม้แต่ยังไม่เห็นอะไร
trusting, trusting of God.
เขามีความเชื่อเพราะเขาติดสนิทกับพระเจ้า
Habakkuk believe and trust in the seed of God,
เขารู้จักคุณลักษณะ พระเจ้า ความดีงามของพระองค์ความสัตย์ซื่อของพระองค์
know character in the goodness, in the faithful, in the uh, uh, promise of God.
พระสัญญา ของพระองค์ มีจริงและเกิดขึ้นจริงได้ในชีวิตของเรา เมื่อเรารู้จักพระลักษณะของพระเจ้า ฮาบากุมีความเชื่ออย่างนั้น เขาจึงเติบโตกว่าบรรดาประชากรอื่นๆ
Habakkuk.
ก้าวขึ้นมาเป็นผู้เผยพระวจนะ
Mm.
ของอิสราเอล เพราะอะไรเขาสนิทกับพระเจ้า
Habakkuk prophet in the Israel.
วันนี้ให้พี่น้องฟังเสียงพระเจ้า ติดสนิทกับพระเจ้า เพื่อพระเจ้าจะใช้เรา เพื่อเราจะประกาศ เพื่อเราจะบอกว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ยังไงในชีวิตของเรา
God's our guest and
นั่นแหละคือสิ่งที่ฮาบากุได้รับ เพราะเขารู้จักพระเจ้าเป็นอย่างดี
Habakkuk received the words of God.
และสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นในฮาบากุ มีตัวอย่างที่ดีเลิศ อยู่คนหนึ่ง ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง
Uh, example people, example, he's an example people.
คือใครรู้ไหม พระเยซู
Who? Jesus.
เป็นแบบอย่างในความเชื่อ
Jesus. Uh,
เป็นแบบอย่างในการวางใจพระเจ้า
mm-hmm.
ในพระธรรมยอห์นบทที่หก ข้อยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า
John chapter,
อ่ายอห์นบทที่หกข้อยี่สิบแปด ถึงยี่สิบเก้า
uh, John chapter six, verse
อ่า
uh, twenty, twenty, twenty-eight
ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ใช่
to twenty-nine.
John.
มี
John, yes.
อ่าสาวกถามพระเยซูว่า พวกเขาทูลถามพระองค์ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างถึงจะทำงานของพระผู้เป็นเจ้าได้
Amen.
Mm.
สาวกถามว่าพระองค์ข้าพระองค์อยากรับใช้พระองค์มากเหลือเกินข้าข้าพระองค์จะทำยังไงได้พระองค์ช่วยช่วยช่วยบอกข้าพระองค์หน่อยข้าพระองค์อยากรับใช้พระองค์
Mm-hmm.
สาวกแสดงเจตจำนงอย่างนั้น แล้วพระเยซูตรัสตอบเขาว่าไงในข้อยี่สิบเก้า
Jesus said in the
พระเยซูบอกว่างานของพระเจ้า
twenty-nine.
คือการวางใจในพระผู้ที่พระองค์ทรงใช้มา งานของพระเจ้าคือการวางใจในผู้ที่พระองค์ทรงใช้มา
Yes.
You understand?
To to service to God
Yes, yes, we have.
การรับใช้
in trusting Him.
พระเจ้าจริงๆแล้วคือการวางใจ พระเจ้า
Uh, to service to
คือการวางใจพระบิดา
to service to God in the trusting Father.
ว่าพระองค์จะทำตามพระสัญญาของพระองค์
God
พระองค์จะ ทำตามพระลักษณะของพระองค์
in the promise,
พระองค์จะทำตาม
in the character,
ความสัตย์ซื่อของพระองค์
God in the faithful,
พระองค์ทำแน่ นี่คือการวางใจ
God.
ที่เราเห็นแบบ อย่างจากพระเยซู
This is in the trusting in the uh,
พี่น้อง วันนี้เรากลับมาดูชีวิตของเรา
Jesus
การรับใช้พระเจ้าของเราคืออะไร
come come uh, in the your life,
เย่มาประกาศเรื่องราว
come uh, in the gospel, in the
คนมาเชื่อ เยอะๆคนมาเชื่อเยอะๆใช่เป็นสิ่งดี
uh, evangelist, many people uh, believe Jesus.
เป็นพระมหาบัญชาที่เราควรทำ
Yes, good, good, you can, good.
แต่ที่มากไปกว่านั้นพี่น้องพระเยซูไม่ได้บอกว่าให้นำคนมาเยอะๆเลยเห็นไหม
But พระเยซู not said in the uh,
ประกาศ
bring many people
การรับใช้ของพระเจ้าแท้จริงเลยคือการวางใจพระองค์
to service to God, the trusting Him.
วางใจที่จะรู้ว่าพระลักษณะของพระองค์เป็นอย่างไรเชื่อในพระองค์เชื่อในพระสัญญาพระองค์
Believe Jesus, believe in the uh, promise of God
เป็นอย่างไร แล้วพระองค์จะนั่นแหละคือความการรับใช้พระองค์แล้ว เป็นสิ่งที่เป็นเคล็ดลับพี่น้องนั้นพี่น้องจะไม่ต้องแบกขุดข้ามน้ำข้ามทะเลมาประเทศไทยจะหวังให้ประเทศไทยนี้เปลี่ยนเป็นคริสเตียน
to service. The secret,
ไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้า
the secret,
น้ำพระทัยพระเจ้าคืออย่างเดียวคือวางใจพระองค์
the secret uh,
แล้วพระองค์จะทำและพระองค์จะเคลื่อน
God will in trusting Him,
เราตามพระวิญญาณของพระองค์ พระองค์จะเคลื่อนเราให้ไปประกาศ
only trusting Him,
คนนั้น
move in the Holy Spirit.
แม้คนเดียว ประเทศนี้ได้รับความรอดผ่านมิชชันนารีผ่านพวกคุณพระเจ้าก็พอพระทัย
In the God will
เหมือนบ้านนี้ แต่ ก่อนมันก็คือบ้านหลังหนึ่ง
same in the house before
มันไม่มีผลกับใครเลย
uh, same in the house. Nobody
อยู่แล้วก็พร้อมที่อาจจะตายไปกับบ้านหลังนี้แต่ไม่ เมื่อมีพระเจ้าเมื่อคนรับใช้พระเจ้าเข้ามา
uh, in the people uh,
บ้านนี้จึง เป็น
come in in the here.
บ้านแห่งพระพร
Uh, this house have in the blessing,
บ้านตามพระสัญญาของพระเจ้า
how promise
บ้านที่จะเห็น การอวยพร
of God, how in the blessing
จากบ้านเป็นคริสตจักร
uh, home
จากบ้านเป็นการรวบรวมคนเข้ามาเพื่อนมัสการสรรเสริญพระองค์
for in the church have in the many people come here in the praise the Lord.
เพื่อ เราจะ มาฟังพระวจนะของพระองค์เพื่อเราจะมา ยืนยันพระสัญญาของพระองค์ ในชีวิตของเราในที่นี้จะเป็นอย่างนั้น ที่นี่
Uh, this this house,
จะ เป็นที่ที่เริ่มต้น
uh, this house in the start,
พันธกิจ
uh, Miss Nichi
ในพื้นที่ภูมิภาคอินโดจีน
in the uh, Indochina,
พระเจ้าให้ผมเข้าใจอย่างนั้น
uh, God give him understand
เพราะ เพราะที่นี่ประเทศไทย
because in the Thailand,
เป็นแหล่งรวมทรัพยากร
country Thailand have in the sausage,
แล้วก็
uh,
ประเทศใกล้เคียงก็ เดินทางมาโดยสะดวก
near in the neighbor in the uh,
ผมเชื่อว่าวันหนึ่ง
journey.
การฟื้นฟู
Someday,
การฟื้นฟู
someday in the revival,
ภูมิประเทศอินโดจีน
Indochina,
เราเองเนี่ยแหละจะเป็นคนจัด
uh, here in
Amen.
เราเองเนี่ยแหละจะเป็นศูนย์กลาง
the in the leader in the Indochina here,
เราเนี่ยแหละจะเป็นการฟื้นฟูใหญ่
uh, we here in the revival,
ผมเชื่อพระสัญญาตรงนี้
uh, you, uh, I believe,
เพราะผมรู้จักพระเจ้า เพราะผม
I believe and I promise
ฟังเสียงพระเจ้า
of God and I believe
เพราะเรารู้จากความสัตย์ ซื่อของพระเจ้า
and hear voice in the faithful of God.
พระองค์จะทำผ่านบ้านหลังนี้ จิตวิญญาณ
God give for impart in the here
เล็กๆเหล่านี้ที่มารวมกัน
here Christfulness church.
เพื่อสำแดงความเชื่อ
Uh, in the by faith
สำแดง ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า
for
ผ่านชีวิตของเรา นั่นแหละคือ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากฮาบากุ
for us.
และผมได้ข้อคิดจะทิ้งท้ายไว้ให้
Secret uh, have in the uh, secret.
ผมบันทึกไว้ เดี๋ยวก่อนนะ พอดีผมเตรียมมาผมก็ไม่ได้พูดในสิ่งที่ผมเตรียม
Uh, wait, wait for, <laughs> wait for him, him one in the purpose.
ผมก็ พูดไม่ได้เตรียม
Yeah.
Have him.
sorry อ่า
Uh, it's okay.
แต่สิ่งที่เคล็ดลับหนึ่งในการวางใจพระเจ้า อันนี้คือสิ่งที่ผมได้นะ
Uh, the,
พี่น้องอาจจะไม่ได้เหมือนผมก็ได้
the secret, the secret,
มันไม่ใช่สูตร สูตรที่ต้องตายตัว
the secret to
อ่า สูตรที่ต้องเป็น แต่พระวิญญาณเพื่อให้ผมเข้าใจอย่างหนึ่งว่า ให้คือคือการวางใจเนี่ย คือการให้เราอะจดจำว่าที่ผ่านมาเนี่ย
Mm.
พระเจ้าทรงทำอะไรในชีวิตของเราแล้วบ้าง
The secret to trusting in God is the let remember this.
อืม อดีตที่ผ่านมา พระเจ้าทำอย่างไรในชีวิตของเราแล้วบ้าง
You rem- you remember what God I have alone for you in the past.
นี่คือ นี่คือเคล็ดลับในการวางใจพระเจ้าข้อหนึ่ง
This
ข้อแรก
secret of God.
สอง
Number two.
ให้ยอมรับและเชื่อในสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำในชีวิตของเราอยู่ตอนนี้ เลย
Uh, you accept and believe in what God is doing. Ever thought we don't see it yet.
ให้เราวางใจยอมรับและเชื่อว่าพระเจ้ากำลังทำสิ่งดีในชีวิตของเราอยู่ปัจจุบันนี้เลย
Trusting that, uh, and let's trust in the what God will do it in the future.
นั่นคือความวางใจข้อสองเคล็ดลับ ข้อสามที่ผมได้
Secret number
และให้เราเชื่อและไว้วางใจ
number three.
พระเจ้าว่า
Trust in the what God.
พระเจ้าจะทำต่อไปในอนาคต
God will do it in the future.
ของเราอย่างแน่นอน
Uh, sure.
พระเจ้าจะทำสิ่งดีในอนาคตของเรา อย่างแน่นอน
God will it in the future.
นั่นคือเคล็ดลับหนึ่ง
Amen.
The secret.
อดีตที่ผ่านมา
Uh,
พระเจ้าทำอะไรแล้วในชีวิตของเรา เราระลึกถึงตรงนั้น
mm, uh, you remember what God have done to you in the past.
สอง ปัจจุบันเราเชื่อว่าพระองค์ก็ยังทำอยู่
Uh, number two,
และสามอนาคต
uh,
พระองค์ก็จะ
believe in what God do in past in the.
ทำอีก นั่นคือความหมายในการเราวางใจพระเจ้า
Number three, trust in the what,
นั่นแหละ
trust, trust in the what God will do in the future.
เอเมน
Amen.
ซึ่งขอบคุณพระเจ้าสิ่งที่ผมได้และแบ่งปัน
Thank you, Lord.
ก็หวังว่าพี่น้องจะเติบโตความกับความเชื่อไปด้วยกัน
Thank you. I hope in the whole God by faith,
ติดสนิทกับพระเจ้า
seek of God,
รู้จักพระลักษณะของพระเจ้า
know in the character.
และดำเนินชีวิตตามความเชื่อนั้น เพื่อเราจะเติบโตถวายเกียรติแด่ พระเจ้า
For have in the glorify of God.
พระสิริสู่พระสิริ
Glory to glory
ของพระเจ้า จะมาอยู่เหนือชีวิตของเรา
of God in the your life.
และเราจะเป็นพร ตามพระมหาบัญชาของพระองค์
Uh, you are in the blessing, have in the promise of God.
เป็นแน่ ฝากพี่น้องไว้ในการดูแล ของพระเจ้า
Keep for in the take care, God take care everyone.
ฝากพี่น้องทุกคนที่เดินทางมาที่นี่
Uh, God take care uh,
เขาจะมาได้รับพร
everyone
เขา ออกไปเขาก็จะได้รับพร
have in the blessing, in in blessing our blessing of God.
เขาจะ ดำเนินชีวิต ตามความเชื่อ มีความหวังใจ มีความ วางใจ ในพระบิดาเจ้ามากขึ้น
Have in the hope, have of God in the promise of God.
และเขาเติบโตขึ้น เพื่อเขาจะถวายเกียรติแด่พระเจ้า ขอพี่น้อง
In the glory of God.
อวยพรเขา อวยพรเขา
God blessing, blessing everyone,
อวยพรเราทุกคน อวยพรในที่นี้
blessing everyone, blessing.
เพื่อถวายเกียรติแด่พระสิริเพื่อคนมองมา
Uh, glory, glorify of God.
จะเห็นพระเจ้าในชีวิตของเรา จะเห็นพระเจ้าในชีวิตของเรา ขอบคุณพระเจ้า ถวายเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์
Thank you, Jesus.
ในนามพระเยซู
Thank you, Jesus.
อาเม น
Glory in the Jesus.
Amen.
Amen.